Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
ไป
สวัสดีสมาชิก
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเนยค่ะ
มองกล้อง
สวัสดีครับ
ตื่นก็เขินเขิน
นู่นมา
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อพิงกี้ค่ะ
มีช่องไหม
ไม่มี
ช่อง RV
อ๋อ ชื่อฮิคาริ2217ไม่ได้ลงมา
บัตเตอร์ไฟเม็ดม่วง
จะ 2 ปีแล้ว
บัตเตอร์ไฟเม็ดม่วงไม่ได้เล่นแล้ว
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อนุ่นค่ะ สวัสดีค่ะ แม่กบค่ะ แม่กบ
ชิงนางชิงเช่าชิงนางค้างหนึ่งคดี ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน ไอ้กายเอาถือ โอ้ เท่โคตรเฟี้ยว
สวัสดีครับผม ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อออสครับ
วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันครับ
มา
Pattaya
ลงคลิง
Pattaya จะไปเกาะล้านครับ
เกาะล้านแสดงว่ารวยใช่ไหมครับ
อ้าวมันล้านหนึ่งครับตอนนี้ผมมีอยู่ล้านเหมือนกันครับ
อ๋อคนร้านหนึ่ง คนละร้านคนละ
โอ้คนละล้านเหรอโอเค
มา
ส่วนคนนี้ก็จะร้านอีกร้านหนึ่งแล้วผมก็จะอีกร้านหนึ่ง
ยัง
อ๋ออย่าง
โอเค
โอเคไป
ตอนนี้เราถึงฝั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับนั่งเรือช้า 45 นาทีในการเดินทางนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอาการของแต่ละคน คนแรกเลยคือเนยครับไหวครับคนนี้รอด ผมรอด มาม้า มาม่าก็รอด
เกือบตาย
แต่เกือบไป มาดูหน้าตาคนที่ไม่รอดกันหน่อย คนนี้กี่รอบครับ
สองล้าน
สองรอบ
ไม่ไหว
คนนี้กี่รอบ คนนี้รอบหนึ่ง นุ่นไหวอ๋อนุ่นไหวนุ่นจำได้
หลับ
เนี่ยคนนี้
คนนี้กี่รอบ คนนี้กี่รอบ
รอบหนึ่ง
เป็นไงอาการหลังจากลงเรือมา ลมหายใจขมหมดแล้วตอนเนี้ย
มองหน้าพี่กันนี่แหละครับ เห็นปุ๊บหายอ้วกเลยไม่อยากอ้วกเลย
ลม
Kiss me under the Paris twilight. Kiss me out on the moonlit floor. Kiss me under the Paris twilight. So kiss me. Ooh, them French boys got me tripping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 .
ได้ กำลังพอดี
เป็นยังไงถึงทะเลแล้ว
โอ้โหหายเมาแล้วหายเมาแล้วหายเมาแล้ว
สัมภาษณ์หน่อยสองคน
สดชื่นอากาศเย็น
หายเมา
น้ำก็เย็นลมก็แรงนะ
ฟังไม่ได้แล้ว
มา
โอ้ย เปียกหมดเลยอ่ะวันเนี้ย
อ้าวทุกคนก็เปียกกันหมดนั่นแหละ
หัวก็เปียกด้วย
ขยับมาถอยไปแล้วโดนคลื่นตี
ผมเปียกหมด หัวหยิกเลยชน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 
โอเค
มาแล้วรอบสอง
คนนี้ใคร
สวัสดีครับผมซุยสมุยกุยโซ
โอเคมาจากไหน Where you come from?
มาจากสมิโตซา
มาจากอเมริกา
ใช่ครับ
โอเค Can you speak Thai?
ทำไม ไม่มี
No.
No. No, you can speak Thai.
No.
No.
Yeah.
Why? I don't know why you can.
แล้ว you can speak English ได้ไหม
Yes.
Yes. โอเคอ่ะ
อ้าว ถามเป็นภาษาไทยตอบได้ไง
คุณชื่ออะไร ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง
我是
แล้วคนนี้เราชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ กัน
หันหน้ามาทางนี้มาทางนี้ ชื่ออะไรนะ
ชื่อกันครับ
ชื่อกันครับ
ชื่อกัน
กันนะครับกันนะครับ
กันนะครับโอเค Where you come from?
อินเดีย
อินเดียโอเค <laughs> แล้ว What's your name? คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไร
Shari Angel
ชาลีแองเจน Where you come from?
Harry.
Paris. โอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะล้านนะคะ อันนี้การไหนถ่ายคู่กันถ่ายนะ ร้อนแสบตา ไม่มีชุดไม่มีชุด
ได้ไม่มีชุดเหรอ
ไม่มีชุด
เดี๋ยวซื้อให้ เดี๋ยวซื้อให้
ตามเลยไป
ระวัง
ขึ้นมาแล้ว โอ้ มองขึ้นอย่ามองคน มองขึ้นอย่ามองคน เร็วเร็ว
โอ้แสบตาเลย
มาแล้ว ไหนสัมภาษณ์หน่อยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป สัมภาษณ์หน่อยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ฮะตาเป็นไร
แสบตา
เช็ดเช็ด
ตาจะบอด
เอาเช็ดเช็ด
โอ้แสบกูดังอ่ะ
เอา ไปมันย้อนแสงมาหมุนหมุน หมุนหมุนเร็วหมุนเร็ว
ไปแล้วจะกลับ
bye bye แล้วเหรอ
แอตแลนติก
ไปเล่นน้ำแล้วเหรอ
กับแอตแลนติสบอซัน
เดี๋ยวตามเลยไปก่อนตามเลยไปก่อน
เธอลองถ่ายคลื่นแบบนี้ดิ ในกล้อง
ดูดิดูกล้องมาดูกล้องเด็กโคตรสวยเขาถ่ายแล้ว อยู่อย่างนี้ยังสวยเลย แสงแบบแสงดีมาก
เออขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ว่า ครั้งที่แล้วที่คุณมาเกาะล้านอ่ะ
อะไรนะ
คุณได้ดู ปานิโมด้วยเหรอคะ
อ๋อ อ๋อ <laughs> ลงไปลึกเกิน น้องสิ้นเลย
อ๋อ แล้วคุณใช้อะไรถ่ายเหรอคะตอนนั้น
iPhone SE ครับ
<laughs>
แตก
แล้วเป็นยังไงคะ
เรียบร้อยเครื่องดับ
คุ้มกับการได้ดูปานิโมไหม
ไม่คุ้มเพราะไม่ได้ลงคลิป ถ่ายน้ำเชี่ยอะไรไม่รู้ เดี๋ยวโทรศัพท์ที
ตลกอ่ะ
ไป
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปเถอะ
เราพลาดช็อตเด็ดไม่ได้
กลับบ้านกัน
กลับบ้านกัน
โอ้ยไม่ไปที่พัก
อ๋อโอเค
ไป
โอ้ โหวิวหมาม้ากับกี้สวยมาก ไปกันพี่เนย
สวยมาก มองกล้อง
หลบดิจะถ่ายวิวลบ
แดดกำลังดีกำลังแบบตัวแห้งเลย
ถึงจะเป็นเกาะแต่ก็มีเขาอยู่นะครับพวกเราขึ้นเขามา เป็นอะไรที่เจอทั้งเขาและก็ทะเล ในที่เดียวกัน15 คูณ 9เท่าไหร่
1350
เชด เติมศูนย์ไปอีกตัวก็
ผิด <laughs>
เอ้า ไม่ใช่
ถูกยัง
ทำไมหรอ
ถูกแล้ว 1350
ดูหน้าใคร
ทำไม
ใครสปีด ถ้าเกิดเรามาขึ้นสปีดโบ๊ทนะครับถ้าขามาสำราญแล้วเมาแบบไม่ไหวเหมือนพวกผมขากลับกับสปีดโบ๊ทเขาก็จะคิดหัวละ150นะครับ ไม่มีลดนะเราผมมา9คนยังไม่ลดเลย ใช่ไปกับ300เขาอาจจะมีนัดลงขึ้นจากฝั่งนู้นก็ได้แต่ฝั่งนี้เรา มาฝั่งนี้ก็เลยคิด150นะครับแค่ขากลับขาเดียว ใช่ไหมคุณกบ
ใช่แล้วค่ะ
หาดที่เราไปคือหาดไหน
หาดตะแหวน
ตาแหวนเหรอ
อันเนี้ยหาดหน้าบ้าน มันคนละที่กัน
อันนี้หาดหน้าบ้าน
มันจะใกล้กว่า
สปีดโบ๊ทของเรานะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตอน ออกเรือ ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวท้อง โอ้ย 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 เรียบร้อย ถึงฝั่งแล้วค่ะใกล้ถึงแล้ว กำลังสนุกเลยน้ำสาดเต็มเลยเนี่ย เค็มกำลัง โอ้สดชื่น โอ้ยมุมนี้ดีมาก ซูมก่อน อาญา จริงๆชื่อ Pattaya นะคะเขาเอาป้ายออก
ไฟเสีย
<laughs> อาญาซิตี้ถึงแล้ว
ไปเลย โอ้มาท้องฟ้าสวยมากในกล้อง ยังไงเด้อ เดินไปเลยเดินไปหาดเลย
หนุ่มๆแฝดสามว่ายังไง สนุกไหมมาเที่ยว วันนี้ทะเลสวยมาก สระว่ายน้ำน่าเล่นจังเลย น้ำใสสะอาด มาแล้วลูกสาว
เดินชนู
เล่นน้ำแต่เช้าเลย
ใช่9 โมง แดดแรงอ่ะ
<laughs> แดดแรงไม่เป็นไร ตากแดดดำไปสักหน่อยก็ยังดี
ถ้าขยับไปนิดนึงนี่กี้กับพี่เนยไม่ได้แล้วนะ แล้วอยู่ตรงนี้ประมาณคออะไรเนี่ย
ฮะ โอเค เล่นน้ำไป เดี๋ยวอิจฉาเมื่อไหร่จะกระโดดลงไปเล่นด้วย
ใส่กางเกงมาเหรอ
คุณแม่ จะเล่นน้ำเปล่าคุณแม่
เฮ้ยสู้แดดไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวตัวดำ
<laughs> ปกติก็ดำอยู่แล้วนะจ๊ะ ไม่ขาวไปกว่านี้หรอก
ไปญี่ปุ่นเดี๋ยวตัวดำ
<laughs>
นายแบบหมุน เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้า <laughs> ระวังตกนะ อาริกาโต
มาดูเนยยืนดูเนยยืนเนยยืน
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่โรงแรมเดิม
ครับโกโก้บีชอ่ะ
โกโก้บีช
มีสระว่ายน้ำด้วย ห้องน้ำ ห้องนอนห้องน้ำสะอาดสะอ้านใหญ่โตมโหฬาร นอน3-4 คนได้สบายเลย
บายเลย ไป
คือสองท่าท่าว่ายไปข้างหน้าได้กับท่าว่ายอยู่ที่ได้ครับก็ปล่อย
เฮ้ยถ้าเราไม่กล้าก็จะไม่เป็นไรนู่น นั่นไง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 เฮ้ยเขาได้แล้วนะเห็นบ้านอ่ะเขาได้แล้วเนี่ย
ปลาไม่ลงมาอ๋อลงมาแล้วขึ้นแล้ว ไม่หนาวอ่ะ
ไม่หนาว
กันขึ้นแล้วกันหนาวสั่นเลยเนี่ย
เอาเลย
โอ้
เอาเล่นอย่างนั้นเลย
ตอนนี้กำลังฝึกตีขาเฉยๆนะครับ เพราะว่ายังว่ายไม่เป็นนะครับ นักเรียนนุ่นกลัวน้ำนิดหน่อยนะครับแต่ตอนนี้กำลังตีน้ำ กำลังตีขานะครับ ส่วนอันนี้เป็นครูที่แข็งแกร่งแล้วนะครับเดี๋ยวครูกี้จะสาธิตการดำน้ำรวดเดียวไปจนถึงฝั่งนู้นนะครับ นู่นนะฝั่งนู้นนะครับ ไป
เหนื่อยมาก เหนื่อย
รอบเดียวไหม
หมดปอดเลยรอบเดียว
รอบเดียวไหมโอ
รอบเดียว้
สุดยอด
ไปหาพี่เนยกัน
หนึ่งสองสาม
ใช่ โอ้ยลึกเกินไปแล้วเด้อ
มามามาขยับมาขยับมาไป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 ตรงนู้นก่อน
แสบตาเลย เอาไปต่อไหมตรงนู้นอ่ะ
เดี๋ยว
พี่เนย แสบตาไหม
ชนแก้ว
ชน มากินน้ำผลไม้กัน ขับรถได้ไหม โอ๊ยไม่เมาหรอก
โอ้
ขับมือเดียวได้ ขับมือเดียวได้
ไปเลย
ใครชนะ ไอเนยชนะอีกแล้วเหรอ
ในฝึกก่อนมาฝึกก่อน
เนยก็เพิ่งว่าสิ แพ้อีกแล้ว
แต่ตอน
โอ้โห ยืนได้ ยืนได้แล้วยืนได้แล้ว
วันนี้เราจะมาเล่นเกมแปลภาษากันนะคะ
เกมอะไรนะ
แปลภาษา
แปลภาษา
ภาษาอังกฤษไม่ได้เนาะ
แปลภาษา
ภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ เอาหมวดสัตว์ก่อน
หมวดสัตว์
หมา หมา dog ชะมด ชะมด นี่มีคนเฉลยอยู่หันกล้องไปหันกล้องไปหาตัวเองชะมดแปลว่าอะไรคะ
Elephant and ใช่อ่ะ ไม่ใช่
แล้วข้างในนี่ช้างมดต่อไปค่ะต่อไปเอา แมว cat เลี้ยงผา เฮ้ยเฮ้ยมีคนรู้ มีคนรู้
Step Mountain
What the
วิศวะวิศวะ
เปลี่ยนหมวดบ้างเอาผลไม้ผลไม้
คน
นานี่
ผลไม้
ผลไม้ผลไม้ กล้วย
บัตรหน้าน่ะ
เอาไปไหนไปไหน
กำมังกร กำมังกร
ไปไหน
แก้วมังกร
Glass Dragon
เอารู้เฉย
ไอ้รู้จะเฮ้ย มันสมนะวิศวะเฮ้ยมันแน่มันได้อ่ะเออได้เฉยอ่ะ
มันรู้ได้ไง รู้ได้ไง
กาดาก้อนเฉยอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคโอเคละโอเคละ
เอาใหม่โอเคละ
เออไอ้กายแกรู้ได้ไงวะเฮ้ยเขา
Easy
เล่นกันบนรถมาน่ะเขาเล่นกันบนรถมานะแกได้ยินเหรอ
ฉันหัวเราะฉันหัวเราะจน
ไม่ได้ยิน
มันตอบการดาก้อนจริงๆเว้ย
Step Mountain
เฮ้ยมันทำไมมันรู้อ่ะ
พี่บอกแล้วเขารู้
ลึกเกินตรงนั้น
เออไอ้นี่มันฉลาด
เอาเฮ้ยยืนได้อะตรงนั้น หนีแล้วหนีแล้วเว้ยหนีแล้วเว้ย
ก๊าซ ก๊าซอะไรนะ
ล้วงอะไรพี่ล้วงอะไรอ่ะ
ก๊าซ dragon
พี่ล้วงอะไรอ่ะ
ออกมา
เออมันออกมามันไม่เดี๋ยวมันก็มา
นู่นไปทางนี้ดีกว่ามันตื้นกว่า
ไม่ได้ถ่ายตัวเองเลย จะดำน้ำสักหน่อย
ได้เล่นบอลกัน
ไม่